นี่ครับ ทำน้ำจิ้ม มีหนึ่งครับตำพริก แล้วแต่ชอบเผ็ดครับผมใส่ ต่อน้ำหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรนี่คือว่า ใส่พริกแค่ ผมใส่แค่แปดเม็ดครับผมแล้วก็กระเทียม สองกีบ แล้วทีนี้ครับซีอิ๊วดำ ประมาณสามช้อนโต๊ะครับผม แล้วก็ น้ำตาล ประมาณ สองขีด ครับผมแล้วก็น้ำส้มสายชูครับผมไปดูตอนขั้นตอนการปรุงเลยครับนี่ครับผม ขั้นตอนก็คือว่า เอาน้ำตาลใส่ไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปแล้วนะครับ ก็รอน้ำเดือดครับผมพอน้ำเดือด สักพักแล้ว ทีนี้มาใส่ซีอิ๊วหวานนะครับซีอิ๊วดำนั่นแหละครับ นี่ครับใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูครับผม นี่ครับบีบลงไปเลยนะครับ ประมาณสัก สี่ช้อนครับผม นี่แหละครับขั้นตอนก็ ประมาณนี้ครับ นี่ครับผมทำเสร็จออกมาแล้วครับ น้ำจิ้มครับผม นี่ครับ ออก รสเปรี้ยวหวานครับผม เผ็ดกำลังพอดีนะครับ นี่ครับ น่ากินมากมากเลยครับ นิ่มครับผม มาลองดูครับ เดี๋ยวจะบอก อธิบายรสชาติให้ฟังครับ อย่างนี้ครับ สุดยอดเลยครับ เหนียวนุ่ม ผักก็กรอบครับผม ลื่นคอมากเลยครับอร่อยจริงๆครับลองดูได้นะครับยอดเลยครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ